คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ คุณต่อจะมาพร้อมกับเรื่องเล่าของคุณแม่ครับที่ครั้งหนึ่งเคยถูกชักชวนให้เข้าร่วมเป็นสหายชาวบ้านจนทำให้พบเจอกับเรื่องหลอนตามมาเหตุการณ์ในย้อนกลับไปประมาณสัก40 ปีที่แล้วครับ เอามาผิดคนมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายแรกกับสายของคุณต่อกันเลยครับสวัสดีครับคุณต่อ
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
คุณต่อตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
บางพลีสมุทรปราการครับ
หนาวไหม
เย็นนะครับลมพัดเย็นมาก
เนาะ โอ้อากาศแบบปีนี้หนาวดีจังเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ปีนี้เป็นไปได้ไงไม่รู้
ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะเพราะว่าปกติในกรุงเทพปริมณฑลน่ะเต็มที่3 วัน
ใช่ครับใช่
ปีนี้เนี่ยโอ้โหเสื้อกันหนาวใส่กันยาวๆเลย เนอะคุณต่อกับผมนี่เรา
ใส่
ยังไงนะ
ใส่แบบป๊อปอายเมื่อวานหรือเปล่าครับ
ไปเขาไปแล้ว <laughs> นะคุณต่อกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ครั้งแรกครับพี่แจ๊ค
และปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
เพิ่งจะมาเริ่มมาฟังสด3 เดือนให้หลังเนี่ยครับ
ก่อนหน้านั้นคือฟังย้อนหลัง
ย้อนหลังครับผม
แล้วคิดไงมาฟังสดอ่ะ
พอดีต้องขับรถตอนกลางคืนนะครับ อยู่เป็นเพื่อนกันไป
ทางไกลเหรอ
ไปจากบางพลีไปนครนายกครับไปแถวแถวร้านครูเบิร์ตอะครับ
อ๋อแถวเสนาคาเฟ่ของครูเบิร์ตอะนะ
ใช่ครับผม
โอ้ก็ใช้เวลาพอสมควร
ใช่ครับใช่
อ๋อโอเคโอเคก็ถือว่าฟังไปเป็นเพื่อนกันนะ
ครับ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้กันคุณต่อเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับคุณแม่
ใช่ครับ
เมื่อ40 ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้ครับคุณต่อ
ครับผมครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตนะครับสวัสดีพี่แจ็คนะครับแล้วก็
สวัสดีครับ
ทีมงานทุกคนนะครับแล้วก็
ครับ
ชาวแก๊ง The Ghoster นะครับที่ฟังสดแล้วก็ท่านที่จะฟังย้อนหลังนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็ขออนุญาตทักทายไปถึงแก๊งนาฮิมโตทางเกาหลีใต้ด้วยนะครับ
อืมครับ
ครับผม คืออย่างนี้ครับพี่แจ็คก่อนอื่นขออนุญาตพี่แจ็คเรื่องหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ
วันนี้เป็นวันเกิดของหลานสาวอยากให้พี่แจ็คอวยพรหลานสาวให้หน่อยครับ
น้องอะไรอ่ะ
น้องน้ำขิงครับ
น้องน้ำขิงนะ
ใช่ครับ
ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงครับ
เพราะว่าไอ้ขิงเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ตัวเดียวที่ชื่อเป็นผู้ชายนี่ไอ้ขิงแต่น้องน้ำขิง
<laughs> คือ น้องน้ำขิงเนี่ยเขาฟังพี่แจ็คทุกคืนเลยต้องเปิดฟังก่อนนอนทุกคืน
น้องอายุเท่าไหร่เนี่ย
17แล้วครับ
อ๋อโอเคอันน้ำขิงมีความสุขมากๆนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาขอให้เจอแต่เรื่องดีๆเจอคนดีๆมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาจากนี้แล้วก็ตลอดไป Happy Birthday น้องน้ำขิงด้วยนะ น่าจะฟังอยู่แหละ
ครับขอบคุณครับพี่แจ็คฟังอยู่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ
ได้เลยจ้ะ
ย้อนกลับไปเมื่อ 40 ปีที่แล้วนะครับ
อืม
หรือประมาณพ.ศ. 2518 นะครับ
ครับ
คุณแม่เนี่ยมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์พอดี
อืม
ครับผม ก็แม่ก็จะมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งเดี๋ยวต่อจะขอเรียกเพื่อนสนิทแม่ว่าป้าเอละกันนะครับ
ครับ
ทีเนี้ยใน ตอนนั้นเนี่ยป้าเอได้มีการมาชักชวนคุณแม่ให้ไปเข้าร่วมสหายชาวบ้าน
อืม
ครับหรือที่เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือคอมมิวนิสต์นะครับ
อ๋อโอเคโอเคครับในยุคนั้นนะในยุคนั้นนะ
ครับผม ใช่ครับใช่
อืมอืมอืม
ทีนี้ด้วยความที่แม่ แกจะเป็นผู้หญิงห้าวๆอะครับ
อืม
แล้วก็บวกด้วยความที่ว่าตัวเองกำลังเป็นวัยรุ่น
ครับ
แล้วบวกด้วยเพื่อนสนิทมาชวนด้วย แม่ก็เลยตกลงไป
อืม
ครับผมแล้วทีนี้ ก็จะมีการเข้าไปอยู่ในป่า
อืม
เนาะคือ ก็อย่างที่เรารู้กันเนาะพี่เนาะคอมมิวนิสต์เดี๋ยวขอไม่เอ่ยถึงตรงนั้นละกันเนาะ
ครับครับ
ครับผมก็จะมีการฝึกการ เตรียมตัว เกี่ยวกับการที่ว่าจะมีข้าศึกมาโจมตีอะไรประมาณนี้ครับพี่แจ๊ค
อืมอืม
แม่เข้าไปได้ไม่นานครับแม่ก็มีอาการเป็นไข้ ทีนี้ป้าเอก็พาแม่เข้ารับรักษา
ครับ
จากหมอสหายชาวบ้านนั่นแหละครับ
ครับ
ทีนี้ทำยังไงก็ไม่ดีขึ้นอาการไม่ดีขึ้นหมอเขาก็เลยแนะนำว่า
อืม
ให้พากลับมารักษาในหมู่บ้าน
อืม
คือกลับมาโรงพยาบาลดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ พระเอกก็พาแม่ออกมาส่ง มารักษาที่โรงพยาบาลก็ไม่ดีขึ้น
อืม
ญาติญาติที่บ้านก็ พาไปหาที่เขาเรียกว่าหมอธรรมก็ไม่ดีขึ้น
ครับ
จนต้องพากลับมานอนพักรักษาที่บ้าน แล้วแม่ก็หลับไป
อืม
หลับแบบที่ไม่ตื่นเลยนะครับ3 วันติดเลย
ครับ
ครับผม แล้วจู่ๆเหมือน ป้าที่เป็นพี่สาวของแม่ครับ
อืม
เหมือนจะเข้าไปดูอาการ ก็ไปพบว่าแม่หมดลมหายใจไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อืมอืม
ครับก็ตกใจก็เรียกตากับยายเรียกญาติๆเรียกน้าๆที่อยู่ใกล้ๆมาช่วยกันดู
ครับ
ครับผมก็ปรากฏว่าแม่เสียชีวิตครับ
เฮ้ย
ใช่พี่แจ็ค
เออ
<coughs>
คือมันไม่ได้รับการรักษาถูกไหมนะตอนนั้นอ่ะ
ใช่ครับใช่
เออเออเออ
แล้วทีนี้ก็ เสียใจกันนะครับก็มีการเตรียมงานศพอะเนาะพี่แจ็ค
เออ
ด้วยความที่ว่าบ้านของตากับยายตอนนั้นอะอยู่ตรงข้ามกับวัดพอดี
อืม
ไอการที่ว่าจะไปขอ โลงแล้วหรือไปยืมโลงเย็นอะไรเงี้ยมันก็เลยง่าย
ครับ
ทีนี้ก็แบ่งหน้าที่กันไป ป้าก็เตรียมตัว ก็คือจัดแจง เสื้อผ้าเปลี่ยนชุดอะไรให้แม่อย่างเงี้ยครับเตรียมที่จะรดน้ำศพ
อืม
ทางตากับยายก็ไปเตรียมโลงไป เอาโลงมาเสียบปลั๊กรอส่วนน้าชายเนี่ยก็คือกำลังเอารูปถ่ายไปที่ร้านรูปเพื่อที่ทำรูปหน้าศพ
อ่า อ่า ครับ
ในขณะที่ทุกคนกำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมงานศพ อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียง แหบๆอะครับ
อืม
พูด บอกว่าหิวน้ำ
ครับ
ป้าก็เลยหันไปมองที่แม่ ปรากฏว่าแม่ฟื้นครับพี่แจ็ค
เออ ฟื้นเฉยเลยนะ
แม่ ใช่ครับฟื้นขึ้นมาแล้วก็บอกว่าหิวน้ำ
เออ เออ
ขอกินน้ำหน่อย
เออ
ป้าก็เลยรีบวิ่งเข้าไปดูอาการครับ แล้วก็เอาน้ำมาให้ดื่ม แล้วก็ญาติๆก็ช่วยกันเข้ามาบีบมานวดนะครับเพื่อให้แม่ฟื้นขึ้นมา
ครับ ครับ
ครับ ทีนี้ พอเมื่อสติแม่กลับมาครบเนี่ยแม่มองไปรอบๆบ้าน แม่ก็เห็นเป็นโลงศพโลงเย็นตั้งอยู่ใช่ไหมครับ
อืมอืม อืม
แม่ก็ตกใจก็เลยถามป้าว่า ใครเป็นอะไรที่บ้านใครเป็นอะไร
ครับ
ทำไมมีโลงศพใครตาย
อ๋อ
ทีเนี้ย จะเป็น part ของป้าบีนะครับเล่าเหตุการณ์ที่แม่ป่วย
ครับ อืม
ป้าก็เล่าว่า ก็แม่เป็นไข้
อืม
ป้าเอก็เลยพาออกมาจากป่าแล้วก็มารักษาที่บ้าน
ครับ
ทำยังไงก็ไม่ดีขึ้น จนหมอให้มานอนที่บ้าน ขออนุญาตใช้มึงกูนะครับพี่แจ็ค
ได้ครับมึงกูได้ครับ
ครับผม จนมึงเนี่ยหลับไป3 วันไม่ตื่นไม่ฟื้น
อืมอืม
ไม่ได้กินอะไรเลย3 วัน แล้วอยู่ๆอ่ะ มึงก็ไม่หายใจไปเลย
ครับ
เนี่ยก็จนเตรียมโลงศพเตรียมอะไรมานี่แหละ จะรดน้ำศพมึงอยู่แล้ว
อืม
ป้าบีก็เล่าให้ฟังนะครับ ทีนี้พอแม่ได้ฟังแม่ก็ตกใจ แม่ก็เลยเริ่มเล่าเหตุการณ์ที่ในขณะที่ตัวเองหมดสติไปอะครับ
ครับ
แม่บอกว่าจำได้ว่าออกมาหาหมอ จำได้ว่าป้าเอพาออกมาหาหมอในหมู่บ้าน
อืม
แล้วก็จำได้แค่ว่าง่วงนอนแล้วก็เลยหลับไป
ครับ
ทีนี้เหมือนเป็นการฝันนะครับแม่บอกว่ามีผู้ชาย3
อืม
คน หน้าตาหล่อมาก
อืม
แม่ยังแอบพูดติดตลกเลยครับบอกเพราะว่าเขาหล่อกูก็เลยหลงเขา
<laughs>
กูก็เลยอยากไปกับเขาแม่ก็พูดอย่างนี้เนาะ
เออเออ
ผู้ชาย3 คนมาชวนแม่เดินไปด้วยกัน
ครับ
แม่ก็เดินไปกับเขานะครับแบบที่ไม่ถามเลยว่าจะไปไหน
อืม
แล้วแม่บอกว่าสองข้างทางเนี่ยจะเป็นป่า
ครับ
แม่ก็เดินตามเข้าไปเรื่อยๆ จนไปถึงที่ที่หนึ่งมันจะเป็นขอนไม้ล้มอะครับ
อืม
ผู้ชาย3 คนนั้นก็เดินข้ามไปปกติเลย ทีนี้พอถึงตาแม่อยู่ดีๆก็กลายเป็นขอนไม้ใหญ่อะครับพี่แจ็ค
ครับ
ที่แม่พยายามปีนเท่าไหร่ก็ปีนข้ามไม่ได้
อืม
แต่ผู้ชาย3 คนก็ไม่ได้กลับมาช่วยแม่นะครับยังยืนดูอยู่ตรงนั้น
ครับ
ทีนี้แม่ก็เลย ลองพยายามปีนอีกสักรอบนึง ในขณะที่กำลังจะปีนอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงผู้หญิง มีอายุผู้หญิงแก่ครับ
อืม
พูดมาอันนี้เดี๋ยวขอพูดเป็นสำเนียงอีสานนะครับ
ครับ
ครับเสียงผู้หญิงคนนั้นเขาพูดว่า เอามาผิดคน
อืม
กลับไปอีหล่า
อืม
ยังบ่ฮอดเวลาของโต
ครับ
ของโตอีก60 ปีจั่งสิฮอดเวลา
อ๋อ
ครับผมก็เหมือนประมาณว่า
คือ เอามาผิดคนเอากลับไปเถอะยังไม่ถึงเวลาของคนนี้เพราะว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
อีก60 ปีนู่นน่ะถึงจะถึง
ใช่ครับพี่แจ็ค
เออโอ้โหเป๊ะเลยเป็นไงเป๊ะครับ
เป๊ะมาก ครับ
เออเออ
แล้วพอหลังจากที่ สิ้นสุดเสียงของหญิงชราคนเนี้ย
เออ
ก็เกิดเป็นแสงสีขาวแม่บอกเหมือนในหนังเลย
เออ
แสงสีขาวสว่างมาก จนแม่ต้องหลับตาลงแล้วก็
ครับ
ลืมตาอีกทีนึงก็คืออยู่ที่บ้าน
เออเออ
ครับแล้วก็ตะโกนบอกญาติๆนั่นแหละว่าหิวน้ำ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
ทีนี้ก็เป็นเรื่องแปลกก็มีการ เขาเรียกว่าเอาโลงไปคืนอะไรอย่างเงี้ยครับก็กลับมาใช้ชีวิตปกติ
อืม ครับ
ทีเนี้ยเวลาผ่านไปประมาณ3 วันพี่แจ็ค ได้ข่าวหมู่บ้านถัดไปนะครับ
อืม
ซึ่งจะห่างกันประมาณ2-3 ซอยนี่แหละพี่แจ็ค
ครับ
ว่ามีคนเสียชีวิต ก็รู้มาว่าคนเสียชีวิตอ่ะ
อืม
อายุ18 ปีเท่ากับแม่
อาอายุใกล้กัน
ครับแต่คนเนี้ยเป็นผู้ชายครับพี่แจ็ค
อา อา
คนที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อสุมิตร
ๆครับ
ส่วนแม่ของต่อเนี่ยชื่อสุวิทย์ครับ
อ๋อแค่ตัวเดียว
ใช่ครับพี่แจ็ค
เออๆๆ
ใช่ครับก็
ครับ
เรื่องก็จะมีประมาณนี้
อาสรุปคือคุณแม่เสียไป
ครับพี่แจ็ค
กี่วัน
ไม่ถึงวันครับพี่แจ็คที่แกหมดลมหายใจไปอ่ะ
แต่นอนอยู่ตรงนั้นน่ะประมาณสัก3 วัน
3 วันใช่ครับ3 วัน
แล้วก็มารู้อีกทีหนึ่งคือ ลมหายใจไม่มีแล้ว
ใช่ครับ
นับเป็นชั่วโมง
ใช่ครับนับน่าจะเป็นชั่วโมง
ประมาณกี่ชั่วโมง
อ่า ไม่แน่ใจเลยครับพี่แจ็คอันนี้ตรงนี้ไม่ได้ถามแม่เหมือนกันครับ
อืม อืม อืมครึ่งวัน
น่าจะถึงมั้งครับ
โอ้โฮก็ถือว่านานนะ
ใช่ครับ
เออถือว่านานว่าสำหรับคนที่ หมดลมหายใจไปครึ่งวันแล้วอยู่ๆก็ฟื้นขึ้นมา ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าลักษณะแบบนี้นะมีคนเฒ่าคนแก่หลายคนน่ะ
ครับ
ที่เขา เหมือนบอกประมาณว่าเขาตายแล้วฟื้น เหมือนกันครับตอนที่เขาหลับไปเขาจะฝันบางคนบอกว่าไปมาหมดแล้วไปนู่นไปนั่นไปนี่ไปในที่ที่ตัวเองไม่เคยไปมาก่อน
ครับผม อาครับ ครับ
พอตื่นมาอีกทีก็มาเล่าให้กับลูกหลานฟังว่าเนี่ยไปมาแบบเนี้ย หรือบางทีก็มีลักษณะแบบนี้ครับเหมือนไปสักที่หนึ่งแล้วปรากฏว่าคนที่นั่นบอกเฮ้ยไม่ใช่คนนี้ยังไม่ถึงเวลาเอากลับไปเอากลับไป
อืม ครับผม
นะครับแล้วก็ตัวเองก็มาฟื้นอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนที่คุณแม่ฟื้นขึ้นมาสิ่งหนึ่งที่คุณแม่น่าตกใจคือตื่นขึ้นมาลองเป็นเราอะ โลงศพตั้งอยู่ข้างๆอะ
ใช่พี่แจ็ค
ใครตายวะเป็นไรปะ
ใช่ครับพี่
แล้วเราก็ตกใจเรื่องธรรมดาแหละ
ครับ
อันนั้นคือเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณแม่
ใช่ครับทุกวันนี้ก็แม่ก็ยังพูดอยู่เลยครับแม่บอกว่าตอนนั้นเนาะ
นะฮะ อืม อืม
ตอนนั้นกูก็อายุ18เนาะเขาบอกว่าอีก60ปี
อืม อืม
ก็นับไปกูก็จะ78แม่ก็พูดอย่างเงี้ยครับแม่ก็จะชอบพูดประมาณเนี้ย
ครับ อ๋อ อ๋อ 78 80ผมว่าก็เป็นช่วงระยะเวลาที่มันเป็นปกติของมนุษย์ทั่วไปนะอันนี้คือมาตรฐาน
ครับผม ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ส่วนที่เกินไปกว่านั้นเนี่ยก็ถือว่า โบนัสนะ อยู่ที่สุขภาพร่างกายของแต่ละคนด้วย
<chuckles> ครับผม ครับพี่แจ็ค
นะเห็นบอกมีเรื่องแถม
ใช่ครับใช่
ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวต้องชี้แจงแบบนี้ก่อนครับ
ครับ
พื้นเพเดิมของพ่อกับแม่เนี่ยเป็นคนทางภาคอีสานนะครับ
ครับ
แต่ทีเนี้ย ได้มีการชักชวนจากญาติๆให้ไปทำไปกรีดยาง
อืม
ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับ
ครับ
ทีนี้ต่อก็เลยได้ไปเกิดไปโตที่นู่นใช้ชีวิตที่นู่น
อืม อืม
นะครับทีนี้เรื่องที่จะเล่าเนี่ย จะเป็นเรื่องที่เขาเล่ากันมาปากต่อปากนะครับพี่แจ็ค
ครับ
อยากให้คุณผู้ฟังนะครับฟังให้มันเป็นเรื่องเล่าเนาะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นความจริงเท็จประการใดต่อก็ไม่สามารถรู้ได้เหมือนกันเพราะว่าฟังเขาเล่ามาเหมือนกัน
ครับ ครับ
ครับผมเรื่องที่จะเล่าเป็นของ พี่ตำรวจท่านหนึ่งแล้วกันครับ
อืม
แกก็จะใช้ชีวิตโดยการที่ ทำงานก็คือเข้าเวรแล้วก็ออกเวรปกติครับ
ครับ
ทีเนี้ยแกจะต้องมาเข้าเวรในหมู่บ้านของต่อ หมู่บ้านของต่อเนี่ยเป็นหมู่บ้านบ่อน้ำร้อนนะครับ
อืม
ทีนี้ ระหว่างที่แกมาเข้าเวรกับบ้านพักของแกเนี่ย จะใช้ระยะทางประมาณ16-17 กิโล
ครับ
แกก็จะสัญจรโดยใช้มอเตอร์ไซค์ปกติทั่วไปอะครับ ทีนี้ขอกล่าวถึงในระหว่างทาง ที่แกจะต้องเดินทางผ่าน
อืม
มันจะต้องผ่านสุสาน ที่เป็นของคนจีน
ครับ
แล้วก็ของ มุสลิมครับ
ครับ
ของมุสลิมเขาก็จะเป็นเรียกเป็นกูโบเนาะพี่แจ็คเนาะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
มันจะอยู่ระหว่างสองข้างทางเนี่ยเลยนะครับเดี๋ยวให้พี่แจ็คนึกภาพตามนะครับ
ครับ
ก็คือถ้าเรามุ่งหน้าที่จะกลับไปบ้านพักของพี่ตำรวจคนเนี้ย
อืม
ถ้าเราอยู่ตรงกลางถนนเนี่ย ฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นสุสานของคนจีนครับจะเป็นแนวเขา
ห่วงซุย อ่าอืม
ใช่ครับใช่ จะเป็นเขาสูงๆขึ้นไปเลยครับ
ครับ
มองขึ้นไปเนี่ยก็คือจะเจอแบบ เป็นป้ายเป็นหลุมเต็มไปหมด
อืม
ครับผมส่วนทางซ้ายมือเนี่ย ก็จะเป็นพื้นที่ต่างระดับลงไปอีกชั้นหนึ่ง จะเป็นฝั่งของกูโบของมุสลิมครับผม
ครับ ครับ
ทีนี้ในวันที่เกิดเหตุเนี่ยแกก็ออกเวรปกติเลยครับประมาณ4 ทุ่มเลิกงาน
อืม
แกก็ขับมอเตอร์ไซค์จะกลับที่พัก ก่อนที่จะถึงแถวสุสานประมาณ1-2 โลอะครับ แกเห็นผู้หญิงเดินอยู่ข้างทาง
ครับ
ด้วยความที่ตัวเองเป็นตำรวจเนาะพี่
อืม
ก็เลยจอดรถถามน้อง น้องจะไปไหน
ครับ
ผู้หญิงไม่ได้เงยหน้ามาคุยกับแกนะครับ แต่ พูดว่า จะกลับบ้าน
อืม
แกก็เลยถามว่าบ้านน้องอยู่ไหน เดี๋ยวพี่ไปส่งไหม
ครับ
พี่เป็นตำรวจไม่ต้องกลัวนะ
อืม
ผู้หญิงไม่ได้ตอบครับ แต่ชี้มือไปข้างหน้า แกก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
แกว่าเออโอเคงั้นน้องขึ้นรถพี่มาเลย เดี๋ยวถ้าถึงบ้านหรือใกล้ถึงตรงไหนก็บอกพี่แล้วกันนะ
อืม
ทีนี้ด้วยความที่ว่ามันดึกแล้วอากาศมันก็เย็นเนาะพี่แจ๊ค แกก็เลยได้มีการถอดเสื้อแจ็คเก็ตอ่ะ ให้น้องผู้หญิงใส่
ครับ
ทีนี้แกก็ขับรถไปเรื่อยๆครับ พอไปถึงตรงแถวสุสานอ่ะ
อืม
น้องผู้หญิงอ่ะพูดว่าจอดรถ แกก็อ้าวถึงบ้านแล้วเหรอ
ครับ
ครับผมแกก็จอด น้องผู้หญิงก็ไม่ได้ตอบอะไร
อา
แล้วน้องผู้หญิงแกก็เดินหายเข้าไปในทางสุสานคือต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนครับว่า ถึงบริเวณตรงนั้นจะเป็นสุสานก็จริง แต่ว่าบริเวณรอบๆจะมีเป็นหมู่บ้านนะครับ
อืม ครับ
หมู่บ้านของคนจีน หมู่บ้านของชาวมุสลิมอะครับ
อืม
ที่จะปะปนกันอยู่ตรงแถวนั้น
ครับ
แกก็เออ ไม่ได้คิดอะไรเออน้องก็คงถึงบ้านแล้วแหละ แกก็ขับรถกลับบ้านครับ
ครับ
ทีเนี้ยพอไปถึงบ้านตัวเอง ก็นึกขึ้นได้อ้าว เราลืมเสื้อนี่หว่า
อืม
แกก็เออไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ายังไงก็ต้องไปเข้าเวรผ่านทางนั้นอยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยไปตามเอาละกัน
ครับ
พอรุ่งเช้าครับ แกก็ มาแถวนั้นก็จะมาเจอ คนแก่แถวนั้นนะครับเขาจะตื่นเช้าๆก็จะมานั่งจิบน้ำชาอะไรกันอย่างเงี้ยครับพี่แจ็ค
อืม ครับ
แกก็เลยได้มีการเข้าไปถามว่า พอดีเมื่อคืนเนี่ยมาส่งผู้หญิงลักษณะประมาณนี้ประมาณนี้
อืม
พอดีอะผมเอาเสื้อให้เขาครับ แล้วผมลืมเสื้อ
ครับ
ทีเนี้ยมีลุงคนนึงแกได้ยินแกก็เลยเดินมาถาม แกเลยถามลักษณะว่าผู้หญิงอ่ะมีลักษณะแบบไหน
อืม
ผมสั้นผมยาวอะไรประมาณเนี้ยครับ ทีนี้พอพี่ตำรวจแกอธิบายลักษณะไปแล้ว ลุงแกก็เลย ดึงแขนคุณตำรวจเลยนะครับ
ครับ
ดึงขึ้นไปทางเดินขึ้นไปตามบันไดสุสานของคนจีนนะครับ
อา
ทีเนี้ยพอเดินไปถึงที่ที่หนึ่ง ลุงแกก็เลยชี้ไป แกชี้ไปที่รูปอะครับแกก็เลยบอกว่า
ครับ
คุณตำรวจดูรูปใช่คนนี้ไหม
อา
พี่ตำรวจถึงกับแบบ หน้าซีดอะครับตกใจ
อา
ก็คือเป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับที่พี่ตำรวจเขารับมาเมื่อคืน
ครับคนเดียวกัน
แล้ว ใช่ครับ
อา
แล้วทีนี้แกก็เลยมองผ่านทางรูปไปฝั่งที่มันจะเป็นดินข้างหลังที่มันจะเป็นนูนๆน่ะเนาะพี่แจ็ค
อา ครับ
แกก็เห็นเสื้อของตัวเองอะ ตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับ
พาดอยู่
ใช่ครับพาด
แขวนอยู่เออเออเออ
อยู่บนหลุมอะพี่แจ็ค
เออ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 
อ่า นั่นแหละครับ
เออ
แกก็
ครับอืม
เออ แกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแกก็ได้แต่พูดในใจว่าเดี๋ยวแกไปทำบุญให้
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ ลุงก็เอาเสื้อมาคืนแก
อ่า
ครับแล้วก็ส่วนที่ว่า แกมาพบเจอเขามาเดินได้ยังไงหรือว่าผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
ครับ ครับ
อันนี้ต่อไม่ทราบจริงๆครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เขาเล่าๆกันต่อมาเนาะ
อืม หรือว่าเคสเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่เคสแรกเพราะว่าดูเหมือนว่าน่าจะมีคนเคยรับแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ไงเพราะดูเหมือนคุณลุงแกต้องใจพาไปที่หลุมนี้เลยอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ต่อก็คิดเหมือนกันพี่แจ็ค
เพราะว่าอย่าลืมว่าคำว่าฮวงซุยอ่ะมันมีหลายหลุมนะ
ใช่ครับ
ถูกป่ะแล้วลุงก็จะพาไปถูกได้ไงคือมันอาจจะมีหลายเคสแล้วว่าอ๋อถ้ามีการมารับนะมามามานี่มานี่มานี่นี่ใช่คนนี้ไหม
อ่า
เออแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เพราะอะไร ถึงให้ไปรับไปส่งตรงนั้นหรือเขาต้องการจะสื่อสารอะไรบางอย่างก็ไม่รู้
ครับ ครับผม
เออเออ นะอืม
ตรงนี้ก็คือจะเป็นภูเขาประมาณ4-5ลูกได้อะพี่แจ็คจะเป็นฮวงซุยอย่างเดียวเลย
ครับ อืม
ตรงนั้นนะครับ
ครับ
ครับผม
อ๋อโอเคเป็นฮวงซุยด้วยเป็นกูโบด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคโอเคนั่นคือทั้งสองเรื่องคุณต่อที่เอามาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
ใช่ ครับผม
เมื่อกี้ฟังเรื่องของคุณต่อนี่ไม่ได้ตกใจอะไรนะพอดีมีชาวแก๊งเดอะโกสเตอร์เขาเดินขึ้นมาและหันไป
ครับ
<laughs> ต่างคนต่างตกใจ
อ๋อ
เราก็ตกใจน้องก็ตกใจ <laughs> เนี่ย
ครับ
ข้อคือห้องจัดรายการอยู่ติดทางเดินไง
อ๋อ <chuckles>
<laughs> หันไปก็ตกใจสะดุ้งเลยเมื่อกี้เออ
อ๋อครับผม
โอเค โอเคคุณต่อนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณต่อนะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากๆคุณต่อที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ครับผมเดี๋ยวก็จะมีอีกหลายๆเรื่องนะครับเดี๋ยวจะทยอยเรียบเรียงแล้วก็ลองส่งมานะครับ
ได้เลยสะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมา
ครับผม
นะขอบคุณมากคุณต่อ
ครับขอบคุณพี่แจ็คและทีมงานด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ